สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สีสยามค่ะ
สีสยามค่ะ ก็วันนี้เรามาทำอะไรคะ
วันนี้เรามางาน SRISIAM Meet Up ปี 2023 ค่ะ
ใช่เลย แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่คาสเซิลทองหล่อนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยโหสถานที่คือจัดเต็มมากๆเลย และงาน meeting ครั้งนี้นะคะ ก็เป็นครั้งแรกด้วยใช่ไหม
ใช่ เป็นครั้งแรกเลยที่พี่ศรีเนี่ยจัดมาในรอบ
อืม
2 ปีนะคะ ตั้งแต่สร้างเพจ YouTube มาค่ะ
ใช่ แล้วงานนี้เนี่ยจะแอบบอกเลยนะคะว่าคนมาหลักร้อยเลยนะคะ
ใช่เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าไหมคะ
ไปค่ะ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับงาน Meet Up ครั้งแรกของพี่ศรีครับก็เป็นงานที่พี่ศรีจัดขึ้นเพื่อให้น้องๆในคอมมูแล้วก็แฟนๆที่ตามพี่ศรีเนี่ยได้มาเจอกันนะครับแล้วก็ได้มาเจอกับพี่ศรีด้วยเดี๋ยวเราติดตามกันว่างานแฟนมีตปี 2023 ซึ่งพี่ศรีจัดเป็นครั้งแรกนี่จะสุดจัดประหลัดบอกขนาดไหนพร้อมแล้วไปดูในงานเลยครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับบรรยากาศงานของตัวเองผมยินดีด้วยมากนะที่วันนี้ได้จัดงานสักที
ก็ครับ ก็มาจากการล้มลุกคลุกคลานครับตั้งแต่สมัยเด็กๆกว่าจะมีวันนี้ได้ก็ยากเหมือนกันครับแต่ว่า
พอแล้วคัดครับพอแล้ว <laughs> เป็นไงบ้างครับสปอนเซอร์งานวันนี้ผู้สนับสนุนหลักอย่างไม่เป็นทางการของงานนี้
นะ ก็ ครับรู้สึกดีครับก็ไม่คิดว่าSRISIAMจะโตแบบนี้ได้นะครับก็ยินดีกับเพื่อนด้วยครับก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นตลอดเลยครับ
โตยังไงครับโตยังไง ก็เป็นเพื่อนที่ถ้าไม่มีเขาในวันนั้นก็ไม่มีผมในวันนี้นะครับ รู้สึกยินดีมากที่ได้มาเป็นสปอนเซอร์สักทีนะ
ยินดี ยินดีที่
หลังจากเป็นกระทิงแดงมานาน
อ่ะ ยินดีที่ค้นหาตัวเองเจอนะแล้วก็ไม่คิดว่าเพื่อนก็เจริญแบบนี้ก็รู้สึกดีไปยินดีกับมึงด้วย
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อ่า
อันนี้เป็นเจ้าของงาน
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าของงานตัวจริง
เดี๋ยวผมจะตามไปใช้บริการสปอนเซอร์นะครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
โอ้โห
ยินดีครับใช้หนักๆก็ได้ครับครับ
สวัสดียินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่งานแฟนมีตSRISIAM ครั้งที่1นะครับประจำปีการศึกษา 2566 นะครับก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูนะครับว่าค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้ได้รางวัล 100,000 บาทนะมาดูกันว่าวันนี้สุลต่านศรีจะเป็นยังไงบ้างไปครับพร้อมครับสาวๆลุยครับ สวัสดีครับสวัสดี เอาครับเมียครับเมียมาครับผม นึกว่าสาวที่ไหนมาจกพี่ศรี เมียมาครับ เมื่อกี้กูพูดอะไรออกไปบ้าง เมียกูจะได้ยินหรือเปล่า ตอนงาน meeting มึงคุยกันบ้างดิดูกันแต่โทรศัพท์เนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ทำไมผมรู้สึกว่าบรรดาแขก VIP ชอบมา อยู่อะไรกันในห้องนี้ไม่เข้าใจผมมี ตากล้องมาเป็น หลักฐาน request เหล้ามาขวดหนึ่งได้แล้วเดี๋ยวจัดให้ไปทักทายน้องๆข้างล่างก่อนที่จะใส่ชุดนี้ไม่ไหวแล้วเพราะตอนนี้ร้อนชิบหายเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับหลบทางคนรวยหน่อยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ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  ล่าสุดเมียพี่ศรีจะไปแดกเหล้าต่อนะครับแถวๆทองหล่อนี่แหละเดี๋ยวเมียไปเมื่อไหร่นะข้างล่างช่วยขึ้นมาบอกกูด้วยนะครับว่าเมียกูกลับแล้วนะครับขึ้นมาบอกกูด้วย <laughs> ดีเจสาวสวยเพิ่งเห็นเหมือนกันเดี๋ยวกูขอถอดแว่นดูกัน คนที่เข้ามาร่วมงานคิดว่าน่าจะแตกกันเกินครึ่งนะครับ น่าจะแตกในไม่ช้านี้นะครับดูทรงแล้ว ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับSRISIAM Trading Competition ในงาน Meet Up ครั้งแรกที่พี่ศรีจัดขึ้นก็ใครได้คิดว่าได้เยอะสุดมึงแสดงตัวมาวันนี้เมื่อกี้มี 300% ไหนไหนขอดูโพลหน่อย 300% วันนี้ 383% คุณพระ ตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ 300% รับรางวัลเลย 1,500 ดอลลาร์พระเจ้าช่วยกล้วยแขก
ผมเป็นเด็กปั้นเซียนยัดครับผม
เด็กปั้นเซียนยัด หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าไอ้ยัดเนี่ยในห้องเนี่ยมันเป็นยัดห่าจริงหรือเปล่า กูเคยบอกแล้วว่ามันหน้าตามันหล่อมากหล่อตี๋เกาหลีเลยนะลบ 717% ไอ้เหี้ยมึงสอนเขายังไงวะลูกศิษย์มึงบวก300มึงลบ700สวนส้มมึงบวกเท่าไหร่
102%
102% 102% อ้าวใครได้หลักร้อยนะมาตอนนี้ยังรออันดับ2อยู่นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่คือ commu ของนักเทรดคริปโตที่เทรดได้โหดที่สุดในประเทศไทยตอนนี้คือ commu ของ SRISIAM นี่คือโฉมหน้าของนักเทรดใน commu พี่ศรีซึ่งวันนี้พวกคุณคือความภูมิใจของผมทั้งคนที่กลับไปแล้วทั้งคนที่ได้กำไร 300% 140% 128 120 100% 86% 60% ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนๆที่ ทั้งชนะแล้วก็เข้ามาร่วมในการแข่งเทรดครั้งนี้ครับปรบมือให้หน่อยครับ วันนี้พี่ศรีก็ต้องขอบคุณน้องๆที่มาในงานนี้นะครับเป็นงานที่พี่ศรีก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าจะมีคนมาติดตามแล้วก็เข้ามางานแฟนมีตครั้งนี้เยอะขนาดนี้ตอนแรกคิดว่าจะมีคนมาสัก 40-50 คนพี่ศรีก็ดีใจแล้วแต่งานนี้มาถึง 200 กว่าคนขอบคุณน้องๆที่มา enjoy ในงานนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนในงานนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น OKX SCI Wood แล้วก็เจ้าของร้านนี้นะครับร้าน Castle ก็คิดว่ามีโอกาสจะได้มาเจอกันใหม่ในSRISIAMแฟนมีตในครั้งหน้าจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีสวัสดีนะครับทุกคนขอบคุณครับสวัสดีครับ
ที่นั้นฉันรักเธอทันใด การรักพบแท้จริงเป็นอย่างไร เพราะเธอใช่หรือไม่ ต่างจากใครที่ฉันเป็นจากวันนั้นหัวใจรู้สึกเองชัดเจนว่าทุกสิ่ง เรื่องจริงใช่ฝันไป ได้พบจึงเข้าใจ มีอยู่จริง
พี่มีภรรยาแล้วแต่พอมีเวลาบ้างมั่งนิดหน่อย
นึกว่าบอกว่าพี่มีภรรยาแล้วแต่ว่าพี่มีเพิ่มได้ค่ะ
ไม่อยากมีเมียใหม่แต่อยากมีเมียเพิ่ม
อ่า ได้ได้เนาะ
ถ้าใครแคปสิ่งที่กูพูดไปฟ้องเมียกูมึงจะไม่มี Discord อยู่ มีคนถ่ายไว้ไม่เป็นไรครับผมเป็นคนตัดเองครับไม่มีปัญหา
หยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าเมียของพี่จะดีสักแค่ไหน
ใส่เนื้อเพิ่มอีก